สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาพบกับคุณครูแจ๋วแล้วก็
คุณครูหมวยค่ะ คุณครูแจ๋วคะวันนี้คุณครูแจ๋วมีอะไรมาฝากเด็กๆคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูแจ๋วก็อยากจะมาร้องเพลงให้เด็กๆฟังนะคะ อยากจะมาพบปะเด็กๆนะคะ ด้วยเสียงเพลง เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ
เริ่มกันเลยค่ะ
มีแมลงห้าตัวบินมาเกาะจมูกกระต่าย มีแมลงสี่ตัวบินมาเกาะจมูกกระต่าย มีแมลงสามตัวบินมาเกาะจมูกกระต่าย มีแมลงสองตัวบินมาเกาะจมูกกระต่าย มีแมลงหนึ่งตัวบินมาเกาะจมูกกระต่าย
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูแจ๋วก็ฝากความรักความห่วงใยนะคะช่วงนี้เป็นหน้าฝนขอให้เด็กๆนะคะอย่ามาวิ่งตากฝนนะคะเพราะเดี๋ยวจะทำให้ไม่สบายนะคะหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปอธิบายใบงานกับคุณครูหมวยกันค่ะ
ค่ะไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูใบงานกันเลยค่ะลูกสำหรับลูกๆอนุบาลหนึ่งนะคะมาดูใบงานกันเลยใบงานใบแรกคุณครูก็จะให้เป็นหน่วยฤดูหันษาอันนี้เกี่ยวกับฤดูฝนนะคะลูกให้เด็กๆระบายสีนะคะใบงานถัดไปคุณครูก็ให้เด็กๆระบายสี อุปกรณ์ที่ใช้เมื่อฝนตกเราใช้อะไรบ้างนั่นเองนะคะ ใบงานถัดไปก็ให้เด็กๆระบายสี แปรงสีฟันใช่ไหมคะลูกอ่าถัดไปนะคะ ให้เด็กๆจับคู่ที่มีความสัมพันธ์กันยกตัวอย่างเช่นอ่ะอันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะอันนี้อะไรคะลูกแม่ไก่ แม่ไก่เรามาดูภาพขวามือคุณครูนะคะ อันนี้มีเนื้อมีนมแล้วก็มีไข่เด็กๆคิดว่าไก่ควรจะคู่กับอะไรคะลูก อ่าไข่ใช่ไหมคะลูกเด็กๆก็ลากเส้นโยงมาหาไข่เลยค่ะใบงานถัดไป คุณครูให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนกันนั่นเองนะคะลูก ถัดไป ให้เด็กๆระบายสีดอกไม้ นะคะ ภาพถัดไป อันนี้ก็ให้จับคู่ดอกไม้ที่มันเหมือนกันนะคะลูกอ่ายกตัวอย่างภาพแรกเป็นดอกอะไรลูกดอกทานตะวันใช่ไหมคะแล้วเราก็มาดูฝั่งนี้อันไหนคือดอกทานตะวันอันนี้ใช่ไหมคะลูกเด็กๆก็โยงเส้นค่ะโยงมาจับคู่กันเลย ใบงานถัดไปค่ะลูกอ่าให้เด็กๆระบายสีเหมือนกันเป็นหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ และใบงานใบสุดท้ายก็ให้นักเรียนใช้กระดาษสีนะคะกระดาษสีที่มีอยู่ที่บ้านเรานั่นเองนะคะฉีกฉีกฉีกแล้วก็เอากาวมาแปะแปะติดให้เต็มรูปรถเลยนะคะลูกอ่ะสำหรับใบงานคุณครูก็มีแค่นี้นะคะคุณครูฝากไว้ให้เด็กๆนะคะเด็กๆอย่าลืมทำใบงานส่งครูด้วยนะคะแล้วอีกสองอาทิตย์คุณครูจะไปเก็บที่บ้านนะคะ